พช.โคราชเดินหน้าจัดอบรม ยกระดับผ้าไทยสู่สากล รุ่นที่ 9 ต่อยอดซอฟต์พาวเวอร์สร้างสรรค์อัตลักษณ์โคราชสู่เศรษฐกิจสร้างสรรค์ วันพฤหัสบดีที่ 2 ตุลาคม 2568 ณ โรงแรมเวียนนาการ์เด้นแอนด์รีสอร์ทโคราช สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดนครราชสีมา จัดอบรมเชิงปฏิบัติการโครงการ ยกระดับผลิตภัณฑ์ผ้าไทย เพื่อพัฒนาเศรษฐกิจฐานราก ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมสู่ความยั่งยืน ประจำปี 2568 รุ่นที่ 9 โดยนางสาวพุทธิมาน เชียนพิมาย พัฒนาการจังหวัดนครราชสีมา มอบหมายให้นางสิริพร ฤทธิสน ผู้อำนวยการกลุ่มงานสารสนเทศการพัฒนาชุมชน ได้พบปะพูดคุยถึงที่มาและความสำคัญของโครงการ พร้อมนำทีมจัดกระบวนการเรียนรู้ให้แก่กลุ่มเป้าหมายที่เข้าร่วมโครงการ จากอำเภอพิมาย อำเภอปากช่อง อำเภอหนองบุญมาก และอำเภอเมืองยาง รวม 50 คน การฝึกอบรมครั้งนี้ถือเป็นก้าวสำคัญของการขับเคลื่อนผ้าไทยสู่สากล โดยนางอัญชนามีชัย ผู้อำนวยการกลุ่มงานส่งเสริมการพัฒนาชุมชน ได้บรรยายให้ความรู้การส่งเสริมและยกระดับผ้าโคราช ผ่านการผสมผสานภูมิปัญญาท้องถิ่น เข้ากับนวัตกรรมการย้อมสีธรรมชาติ ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และการออกแบบร่วมสมัย ตามแนวคิด Sustainable Fashion พร้อมสนับสนุน
นะคะให้เกิด
ซอฟต์พาวเวอร์ไทยให้ก้าวไกล
รูปแบบแฟชั่นหรือรูปแบบการ
ผ่านหลักสูตรการฝึกอบรม 2 วัน 1 คืน
ทำให้เป็นที่ต้องการของตลาดหรือคนที่เขาอยากจะ
ซึ่งมีกิจกรรม อัดแน่นด้วยเวิร์กช็อปสุดสร้างสรรค์ 5 ฐานการเรียนรู้
ซื้อแล้วไปใส่ นะคะ
ที่เปิดโอกาสให้ผู้เข้าอบรมได้ลงมือปฏิบัติจริง ได้แก่ 1. การฟอกย้อมจากวัสดุธรรมชาติ 2. การมัดย้อม 3. การทำผ้าบาติก หรือเขียนเทียน 4. การมัดหมี่ลายผ้า 5. การทำอีโคปรินท์ทั้งนี้คาดว่าผลลัพธ์จากการอบรมจะช่วยต่อยอดภูมิปัญญาผ้าไทยโคราช ให้ก้าวไกลสู่สากล ตอบรับกระแสแฟชั่นยั่งยืนหรือ Sustainable Fashion สร้างรายได้มั่นคงแก่ครอบครัวและชุมชน พร้อมเป็นพลังสำคัญในการสืบสานมรดกผ้าไทยให้คงอยู่ต่อไป
โครงการยกระดับผลิตภัณฑ์ผ้าไทยโคราช